ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยสิทธินาคราชนะครับ พามาชมที่อีกหนึ่งแปลง คุ้นๆไหมครับ บรรยากาศตรงนี้ เมื่อ เจ็ด วันที่แล้วผมมาเริ่มต้นตรงนี้นะครับ แล้วก็รีวิวขายสวนมะม่วง สองไร่หนึ่งงานนะครับ สองไร่หนึ่งงาน ผ่านไป เจ็ด วัน หลังจากวันที่รีวิว ตอนนี้ปิดการขายไปแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆเนี่ยฮะ เดี๋ยวพาไปชม ถ้าใครจำมุมนี้ได้ ผมมาเริ่มต้นมุมนี้ วันนั้นยังให้เห็นหน้าผมอยู่เลยตรงนี้นะครับ แปลงนั้นไม่มีแล้วนะฮะ ปิดไปแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้ผมจะพามาชมพื้นที่เป็นที่นานะครับ สามแปลงติดกันเลย แปลงละหนึ่งไร่ครึ่งนะครับ สามแปลงติดกันนะฮะ แปลงละอ่าหนึ่งไร่ครึ่ง ขายยกแปลง เจ็ดแสน บาทต่อหนึ่งแปลงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศก่อน จริงๆเหมือนจะอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งแต่ไม่ใช่นะฮะ ห่างจากในตัวเมืองนิดเดียว และอยู่กลางชุมชนด้วย อ่ะ เริ่มดูนะครับ ตามผมมานะฮะ ผมบอยศรีนคราช เดี๋ยวพาไปชม เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรี อ่ะ นี่ครับ เห็นไหม มีบ้านคนด้วย มีแทงน้ำด้วย นี่หลังคาบ้านคนเต็มไปหมดเลย นี่นะครับ เข้าจากถนนสี่เลนมาประมาณสัก สามกิโลกว่าๆจากสี่เลนมานะครับ อันนี้ที่ผมมาเริ่มตรงนี้นี่ ผมหลบ ไอ้นี่หลบ หลบแดด ไป เดี๋ยวไปชมกัน ข้างหน้าเป็นถนน หินคุก แค่ไม่ถึงร้อยเมตรนะฮะ ไม่ถึงร้อยเมตร น้ำไฟร้อยเมตรนะฮะ อยู่ห่างจากตรงนี้ นี่ไง นี่แท็ก ร่องน้ำ ช่วงนี้จะน้ำจะน้อยนิดนะฮะ แถวนี้เพราะว่าเขาปิดปรับปรุงคลองชลประทาน ถ่ายทำบ่ายสามครับ สุดยอดแห่งความอบอุ่นครับ เนี่ยฮะ ธงสีแดงอันนี้นะครับ ความกว้างเนี่ยนะฮะ นี่ มีอยู่สามล็อก หมด หมดเนี่ยจริงๆอ่ะ มันหนึ่งไร่ครึ่งต่อแปลงใช่ไหม ถ้าเกิดสองแปลงก็สามไร่นะครับ สามแปลงก็สี่ไร่ครึ่ง แสดงว่าหมดผืนเนี่ย สี่ไร่ครึ่งนะครับ หมดเนี่ยนะครับ ขายล็อกละ เจ็ดแสนนะครับ ใครจะเอาหมดก็ได้นะครับ เพิ่งเปิดวันนี้วันแรกนะครับ เนี่ยครับ ความกว้างก่อนนะครับ ความกว้างอ่ะประมาณยี่สิบเมตร ประมาณนะ ยี่สิบกว่าๆนิดนึงตีไว้ยี่สิบ ความลึกเนี่ย จากธงแดงอันเนี้ย นู่นนะครับ ไปสุดตรงนู้นนะประมาณ ร้อยกว่า ร้อยยี่สิบกว่าครับ ไม่รู้เห็นเปล่ามันย้อนแสงนะฮะ พอสมควรเลยนะฮะ จุดความลึก เนี่ยครับ มีธงอยู่สี่ต้นก็คือสามช่วง ใครจะซื้อหมดนี้ก็ได้นะฮะถ้าล็อกลงเจ็ดแสนเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดหมดนี้ก็สองแสนหนึ่งไอ้สองล้านหนึ่งขอโทษนะ นี่ ธงเขียวนี้ ไปสู่ธงเขียวนู้นก็อีกหนึ่งแปลงเขียวนู้นไปถึงแดงนู้นก็อีกหนึ่งแปลงเนี่ยนะครับ หลักเขตอยู่ตรงนี้ นี่ เห็นไหมจากเขียวเนี้ย ไปตรงที่ผมจอดรถแดงๆอ่ะนะนี่คือหน้ากว้างประมาณยี่สิบเมตรนะฮะยี่สิบกว่าเมตรนิดๆลงไปนี่ก็ ตีไว้ร้อยเมตรนะฮะร้อยกว่าเมตร ถนนตรงนี้อย่าไปตกใจนะครับมันจะเป็นอยู่นี้อยู่ถึงบ้านอ่ะเห็นบ้านหลังนั้นไหมล่ะ นะแค่นั้นเองครับน้ำไฟอยู่ตรงนั้นนะฮะออกจากตรงนี้ไปก็เป็นถนน คอนกรีตแล้วครับ เนี่ยเป็นอยู่แค่นี้เองต่ำกว่าถนนตรงนี้ก็คือห้าสิบเซน เป็นนาข้าวนะครับเหมาะปลูกบ้านได้ไหมได้ได้นะฮะเห็นบ้านไหมนะครับอ่าดู เนี่ย บ้านเรือน เห็นไหมเห็นบ้านเรือนเต็มเลยไหมครับ ชุมชนนะครับ ขุดบ่อทำเกษตรผสมผสานพอเหมาะอะครับ มันโอเคนะแปลงมันมันมันไม่ได้ใหญ่ไม่ได้เล็กมากนะครับ อ่ะไปเดินไปเรื่อยๆชัดเจนด้วยธงมาปักไว้ให้แล้วครับ น้ำท่าโอเคนะหมายถึงน้ำทำการเกษตรนะครับ <laughs> น้ำประปาไฟฟ้าก็ต้องเดินนิดนึงฮะ ร้อยกว่าเมตร ถนนเป็นอย่างเงี้ยไม่ถึงร้อยเมตรไม่ถึงฮะพูดผิด เกือบเกือบร้อยเมตร เนี่ยสวนมะม่วงสวนนี้จำได้ไหมครับ นี่ เนี่ยส่วนเนี้ย ไปแล้วนะฮะมีผู้ใหญ่ใจดีมาปิดการขายไปแล้วครับเหลือเราโอน คุ้นๆไหมครับ ไปแล้วไปแล้วเราก็จะไม่พูดถึงนะครับเราพูดถึงแปลงนี้ เนี่ยจากธงอันเนี้ย เห็นธงนั้นไหมนะครับ นั่นแหละครับ ตีไว้ร้อยยี่สิบเมตรนะฮะประมาณนะครับหน้ากว้าง มันยี่สิบกว่าครับด้วยสายตาผมนะ อ่ะเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้น ถ้ามาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวน้ำไฟมันก็มาเชื่อผมดิฮะเส้นนี้เพราะอะไรมันทางเข้าชุมชน นะครับแล้วชุมชนนี้รอบด้านตรงนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอ เมืองสุพรรณบุรีนะครับออกไปประมาณสามกิโลกว่าถึงสี่เลนเส้นสุพรรณบุรีดอนเจดีย์นะครับจากกรุงเทพมาเส้นนี้ไม่ยากหรอกครับ จับง่ายๆเลยนะเอาแบบใกล้ๆเลยนะพี่ไก่ใกล้ๆวัดจิกลากขาจอจานสระอีกอไก่จิก รอเรือ สระอากอไก่ลากขาก็ขอไข่ไม้เอกสระอาจิกลากขาลองจับดูฮะวัดจิกลากขาตำบลดอนเจดีย์ นะครับอำเภอ ขอโทษนะอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี มันอยู่อำเภอติดกันไงฮะอันนี้อำเภอเมืองนะที่ผมชี้อยู่นี่อำเภอเมืองนะฮะห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณอยู่ประมาณสัก ยี่สิบกิโลนะครับแต่ดอนเจดีย์วัดจิกลากขาที่ผมพูดเมื่อกี้มันห่างจากตรงนี้ประมาณสัก สามสี่ กิโลเป็นวัดใหญ่นะครับ นั่นนะ ถนนใหญ่อยู่ตรงนู้นนะข้างหน้านี่เองครับ ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายแล้วครับแปลงนี้เหมาะนะฮะ เหมาะกับการซื้อแบบย่อมๆนกน้อยทำรังแต่พอตัวครับ เหมาะ คนที่ซื้อที่เก็บปลูกบงปลูกบ้าน ธรรมชาติชอบต้องชอบธรรมชาติด้วยนะครับ ปกติน้ำจะเต็มไงฮะช่วงนี้เขาปรับปรุงคลองชลประทานเห็นไหมมันเลยยุบ ที่อาทิตย์ที่แล้วนะฮะผมแบ่งไปเจ็ดแปลงนะครับเสาร์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วที่วันเลือกตั้งเลยอ่ะยี่สิบสี่มีนาฮะผมไปรีวิวนะครับมีอยู่เจ็ดแปลงนะครับแปลงละไร่หนึ่งงานถ้าใครจำได้นะใครติดตามแฟนคลับผมจำได้หมดไปแล้วนะครับหมดวันนั้นด้วยครับ ผมไม่มากุเรื่องนะครับว่าปิดแล้วนะปิดแล้วนะไม่จำเป็นครับเสียเวลาผมด้วยมีแต่จะเร่งขายนะครับให้ลูกค้าได้ขายได้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะครับอันไหนปิดก็คือบอกปิดไม่ปิดก็บอกไม่ปิดบางแปลง ห้าหก เดือนก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่ได้แปลว่าผมจะต้องปิดทุกแปลงนะฮะ อยู่ที่หลายๆจังหวะ อ่ะเนี่ยครับ ลองไปชมซะหน่อยเดี๋ยวจะไม่ใช่บอยเศรษฐีนาคราช ดินเป็นดินร่วนปนทรายครับ ดินนาฮะผสมดินเหนียว ข้างๆนี้เขาขุดบ่อเนี่ยเขามาซื้อทิ้งไว้ เดานะนะครับขุดบ่อทิ้งไว้เนี่ย ใกล้คลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้น้ำไม่ท่วมครับ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึง แสบหน้าเลยผม <laughs> หลายท่านขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยเรื่องการรีวิวในช่วงฤดูร้อนนะครับ ขอบคุณมากบางท่านซื้อครีมกันแดดมาจากต่างประเทศให้เลยอ่ะให้ผมกับทีมงานขอบพระคุณมากครับ บางท่านก็เตรียมเสื้อผ้าให้เลยนะฮะซื้อมาให้หลายท่านเลยขอบพระคุณมากจริงๆครับ อันนี้ของจริงๆนะฮะซื้อเสื้อซื้อผ้ามาให้ทีมงานผมเสื้อแขนยาวกันแดดโอ้ ขอบคุณแม่ยกพ่อยกทุกท่านขอบคุณแฟนคลับทุกท่าน ดูแลกันเป็นอย่างดีครับบางท่านนี่คุณบอยอย่าเพิ่งออกแดดกลางวันกันนะทีมงานออกตอนเย็นๆกันบางทีมันทำไม่ได้ครับมันไม่ทัน ก็ต้อง ก็ต้องสู้อะครับ ให้มันรู้ไปว่า <laughs> รีวิวแล้วจะโดนแดดเผาตายมันมันไม่ต้องไม่ตายครับ ต้องสู้ได้ แต่อาจจะล้าๆนิดนึง อ่ะเนี่ยครับ มียันท้ายเลยไหม ให้ดูนะครับเห็นหมู่บ้านไหมครับ มีแทงน้ำมีหมู่บ้านหมู่บ้านใหญ่ด้วยครับ ประชากรเยอะ อ่ะยังไม่ถึงนะครับ นี่ถึงจุดตรงนี้ อ่ะนี่ครับ จุดด้านท้ายละ อ่ะเดี๋ยวลองซูมดูซิว่าด้านหัวมันเป็นยังไงอันนี้ด้านท้ายนะฮะ อ่ะนั่นแหละครับเห็นรถผมไหมล่ะฮะรถผมจอดดำๆนั่นแหละคือต้นทาง อ่ะเนี่ย แปลงละล็อกละ หนึ่งจุดห้า ไร่ไร่ครึ่งอ่ะง่ายๆแสนอ่ะเจ็ดแสน เดี๋ยวผมไม่พูดเจ็ดล้านต้องขอโทษนะฮะติดหลักล้านไม่ค่อยติดหลักแสน หมดหนี้สี่ไร่ครึ่งก็เหมา สองล้านหนึ่งนะครับถ้าเอาเป็นแปลงย่อมๆก็ ไร่ครึ่ง เจ็ดแสนเนี่ยครับ นี่สีแดงชัด เห็นไหมธงปลิวไสวเลย เจ้าของปักให้หมดแล้วครับธงไม่งั้นมันไม่รู้จุดกัน โฉนดแปลงใครแปลงมันนะฮะ วันไปโอนได้รับโฉนดกลับบ้านเลยนะครับอันนี้ ตอนนี้แปลงเล็กที่สุดก็คือนี่แหละครับ หมายถึงที่นาที่ปลูกบ้านนะนอกนั้นก็หลักห้าหกเจ็ดไร่ขึ้นทั้งนั้นแล้วครับ อ่ะอันนี้คือล็อกที่สอง ว่าจะไม่เดินแล้วอดไม่ได้ครับ หมั่นเคี้ยวครับ <laughs> อ้าว เนี่ยบรรยากาศนะครับ ให้ดูหลังคาบ้านเรือนคน นะฮะ บ้านเรือนเต็มเลย อ่ะไปดูล็อกที่สาม ช่วงนี้ใครสนใจก็แอดไลน์ผมเป็นการส่วนตัวได้นะครับ ไอ ดี นะฮะ ไอ ดี เบอร์นี้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ไอ ดี นี้เลยนะครับ ไลน์มาคุยกันนะครับเดี๋ยวผมมีแปลงไหนผมก็จะทำสรุปให้ทำเป็นคลิปสรุปให้ครับ ส่งทียี่สิบสามสิบคลิปดูกันจนตาแฉะไปเลยครับ ประมวลภาพให้เลยครับ เนี่ยครับ ขอบคุณมากที่หลายๆท่านใช้คลิปผมเป็นยานอนหลับ ยาคลายเครียด <laughs> บางคนบอกว่าเอ้ยคุณบอยก่อนนอนนี่ต้องดูคลิปคุณบอยต้องฟังเสียงนะถึงจะนอนหลับต้องเพลินเออขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> บางคนบอกว่าเย็นๆนี่ต้อง ต้องดูอ่ะเช้าๆขึ้นมาต้องดูอ่ะก็ขอบคุณมากครับผมก็พยายามจะมีคลิปออกมาให้ได้ทุกวันนะฮะจะพยายามให้ทุกวันนะครับ น้อยบ้างมากบ้างก็แล้วแต่โอกาสครับ มีคนจ้างผมรีวิวเยอะผมก็ ก็ก็ก็มีคลิปเยอะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยบ่นใครครับ เมื่อก่อน เดินไปจะบ่นไปฮะเดี๋ยวนี้พัฒนาแล้วครับ รำคาญครับ <laughs> รำคาญตัวเองขี้เกียจบ่นครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมบ่นผมก็บอกแล้วครับผมใช้เหตุผล แต่ละคลิปตอนนี้ผมก็ถ้าผมรีวิวนะไม่มีต่ำกว่าสิบกว่านาทีเป็นอย่างน้อยแล้วครับไม่เคยฮะน้อยช่วงหลังนอกจากคลิปตัดต่อนะครับนานๆถ้าผมติดธุระจริงๆติดประสานโอนทงโอนที่อะไรเนี่ยผมก็จะทำประมวลภาพตัดต่อให้ชมแล้วก็ อัดนะอัดคลิปไม่ได้ไม่ใช่คลิปสดอย่างนี้นะฮะอันนี้คือคลิปสดนะครับเดินจริงเนี่ยคือคลิปสด ที่เหลือประมวลภาพก็จะมีมาให้ชมบ้างนะครับ ถ้าเวลามันไม่มีนะฮะ ดูรอบข้างอีกรอบนึงนี่ ส่วนนี้ไปแล้ว มันแรงเพราะมันถ่ายทำผมถ่ายทำช่วง ฤดูร้อนผมถ่ายทำช่วงแดดเปรี้ยงๆมันก็เลยอย่างเงี้ยนะฮะแต่จริงๆอะตอนเช้าตอนเย็นมันโอเคครับ ถนนไม่ใช่อุปสรรคครับถ้าคนรับได้ แค่นี้เองฮะ จากธงนี้นะฮะ ไปสู่บ้านหลังที่เห็นเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะฮะ น้ำไฟลอยอยู่ตรงนั้นถนนลอยอยู่ตรงนั้นแค่นั้นเองครับ อ่ะโอเคครับวันนี้ผมบอยเศรษฐีนักล่าขอขอบคุณมากถ้าได้สนใจแปลงย่อมๆนะครับแปลงละ ไร่ครึ่งนะครับไร่ครึ่งไร่ครึ่งไร่ครึ่งมีอยู่สามล็อก ล็อกละเจ็ดแสนเจ็ดแสนเจ็ดแสนสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ราคาก็ลองมาคุยกันดูกับทางทีมงานกับเจ้าของที่ดู อ่ะวันนี้ผมขอกลับลานะครับเดี๋ยวผมจะต้องไปอีกหลายที่นะครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ